ประเด็นกรณีที่ทางพรรคประชาธิปัตย์ได้ให้นายชวนนท์อินทรโกมาลย์สุตนะครับ ซึ่งเป็นโฆษกพรรค ออกมาสัมภาษณ์ว่าจะฟ้องเรียบ กับบุคคลที่มีการตรวจสอบนายอภิสิทธิ์ ในกรณี กล่าวหาว่ามีการ หนีการเกณฑ์ทหารนั้น ซึ่งผมมองว่าลักษณะของ เป็นของ คนที่เป็นฝ่ายค้านนะครับ โดยเฉพาะตัวผู้นำฝ่ายค้านเองเนี่ยน่าจะมีวุฒิภาวะของความเป็นผู้นำ การตรวจสอบของสังคม รวมทั้ง หน่วยงาน รวมถึงแม้แต่นักการเมืองด้วยกันเนี่ยก็ถือว่าเป็นการตรวจสอบเพื่อความโปร่งใส และลักษณะที่ออกมาแถลง ลักษณะข่มขู่ว่าจะมีการฟ้องทุกคน รวมทั้งข้าราชการรวมทั้งหน่วยงานต่างๆเนี่ยถือว่าเป็นพวกกินปูนร้อนท้องนะครับ คือพยายามปกป้องพวกเดียวกันโดยไม่สนใจข้อเท็จจริง แล้วสิ่งที่ การออกมา ให้สัมภาษณ์ โดยเรียกร้องให้ฝ่ายตรวจสอบในหยุด และพยายามโยงเรื่องนี้เป็นประเด็นการเมืองนั้น ผมมองว่าเรื่องนี้ สิ่งที่นายอภิสิทธิ์และ ให้สมาชิกเนี่ย ซึ่งในส่วนโฆษกต่างๆออกมา น่าจะเป็นการกลบเกลื่อนความจริง จากการตรวจสอบ ซึ่งหน่วยงานของรัฐโดยเฉพาะกระทรวงกลาโหมเองเนี่ย ที่เป็นต้นสังกัดเดิมของนายอภิสิทธิ์ก็มีการตรวจสอบว่า เรื่องการแต่งตั้งบรรจุเป็นอาจารย์โรงเรียนนายร้อยเนี่ยไม่ถูกต้อง และเพราะเป็นการใช้เอกสารหลักฐานที่ไม่ถูกต้องซึ่งน่าจะเป็นเท็จนั่นเอง ซึ่งกรณีนี้ มันเป็นประเด็นที่ทางกระทรวงกลาโหมรวมทั้งผู้บัญชาการโรงเรียนนายร้อยจปรเนี่ย ต้องหาข้อยุตินะครับ ว่าหลักฐานที่นายอภิสิทธิ์สมัครเป็นอาจารย์โรงเรียนนายร้อย เป็นหลักฐานเอกสารเท็จหรือไม่เพราะการสมัครเป็นอาจารย์โรงเรียนนายร้อย น่าจะเป็นการฟอกขาว ของการหนีทหารนี่คือสิ่งที่ประชาชนเขามอง เวลานี้กระทรวงกลาโหมเนี่ยรวมทั้งผู้บัญชาการโรงเรียนนายร้อย ต้องพิสูจน์ได้ว่าเอกสาร ที่มองว่าไม่จริงเนี่ยหรือเป็นเท็จนั้น ปัจจุบันนะครับอยู่ที่ โดยมีการส่งเรื่องไปยังผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยผู้ตรวจการแผ่นดินก็เร่งดำเนินการตรวจสอบด้วย อย่าลักษณะเหมือนตรวจสอบรัฐมนตรีของเพื่อไทยเนี่ยเร็วมากแต่เรื่องนี้ สังเกตที่ประชาชนสนใจอยากรู้เนี่ยกับล่าช้าเนี่ยถือว่ามันอาจจะดูมาสองมาตรฐาน ถูกประชาชนมองว่าสองมาตรฐานได้นะครับรวมทั้งกรมพระธรรมนูญศาลยุติธรรมเนี่ยก็ต้องตรวจสอบหลักฐานที่โรงเรียนนายร้อยจปรเนี่ยถ้าเอกสารเป็นเท็จหรือทำเรื่องเปลี่ยนแปลงข้าราชการของนายอภิสิทธิ์ ซึ่งนายอภิสิทธิ์เนี่ยทำเรื่องการลาออกไว้ เมื่อถ้าเอกสารเนี่ยถ้าเป็นเท็จ จากการลาออกต้องแก้นะครับเป็นการปลดออก ซึ่งเรื่องนี้ผบ.โรงเรียนนายร้อยจปรต้องเร่งดำเนินการ เพราะว่าถ้า เรื่องนี้ถ้ารัฐมนตรีกลาโหมรวมทั้งผู้บัญชาการโรงเรียนนายร้อยเนี่ย ถ้าไม่ดำเนินการจะถูกมองว่าละเว้นปฏิบัติหน้าที่ แล้วเรื่องนี้อย่าไปอ้างว่าขาดอายุความไม่ได้นะครับ เพราะเรื่องนี้ระเบียบ ราชการการแก้ไขเปลี่ยนแปลงประวัติการรับราชการที่นายอภิสิทธิ์เนี่ย ที่แจ้งความประสงค์ลาออกจากอาจารย์โรงเรียนนายร้อย เพื่อไปทำหน้าที่อย่างอื่นนั้นกับการที่ถูกปลดออกเนี่ยมันคนละเรื่องนะครับเพราะไม่งั้นถ้าเกิดถูกปลดออกเนี่ยนายอภิสิทธิ์นะครับจะเข้าข่าย ผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญทันทีและทำให้ขาดคุณสมบัติของความเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เพราะใช้หลักฐานเท็จ หรือน่าจะเป็นเท็จเนี่ย ในการสมัครเข้าเป็นอาจารย์โรงเรียนนายร้อยจปร เหมือนลักษณะการเทียบกับประชาชนหรือ หรือหรือหรือนักศึกษาเนี่ยที่จบการศึกษามาเนี่ยใช้วุฒิการศึกษาปลอมเข้าสมัครเรียนหรือทำงานเนี่ย น่าจะเหมือนกัน เรื่องนี้นะครับต้องเร่งดำเนินการตรวจสอบ ว่านายอภิสิทธิ์ใช้เอกสารเท็จ หรือน่าจะเป็นเท็จในการเป็นอาจารย์โรงเรียนนายร้อยจปรหรือไม่อย่าเตะทวงเหมือนคดีเหมือนที่ผ่านมานะครับผมเรียกร้องมายังผู้ตรวจการแผ่นดินด้วยเร่งดำเนินการให้ให้มาตรฐานเดียวกับที่ตรวจสอบรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย นะครับรวมถึงผมได้ทำหนังสือถึงผู้บัญชาการโรงเรียนนายร้อยจปร ว่าเมื่อตรวจสอบเอกสารที่กลาโหมได้ตรวจสอบว่า เป็นหลักฐานที่ไม่ชอบโดยกฎหมายและน่าจะเป็นเท็จนั้น ถ้าเป็นอย่างนี้ต้องทำหนังสือนะต้องต้องทำประวัติใหม่ ไม่ใช่ลาออกนะครับ ของนายอภิสิทธิ์ก็ต้องการเป็นปลดออก รวมถึงทำหนังสือถึงรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยเพื่อให้มีการตรวจสอบเรื่องนี้ เพราะประชาชนให้ความสนใจและไม่ใช่ประเด็นการเมืองครับเป็นประเด็นของการตรวจสอบเพราะว่าคนเป็นสสเนี่ย หรือคนเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีรวมทั้งเป็นผู้นำฝ่ายค้านปัจจุบันต้องโปร่งใสครับให้ประชาชนตรวจสอบได้ก่อนที่จะตรวจสอบคนอื่นวันนี้ถ้าไม่ทำนะครับสองท่านเนี่ยก็โดนข้อหาละเว้นปฏิบัติหน้าที่ซึ่งผมก็จะมีมีการดำเนินการที่จะเอาผิดต่อไปนะครับวันนี้ต้องเร่งดำเนินการเพราะวันนี้ประชาชนเนี่ยเขาสงสัยเขาสับสนแล้วว่าสิ่งที่พรรคประชาธิปัตย์โต้ล่าสุดแม้แต่คุณ วอนเปเปอร์นะครับ คนสนิทของคุณอภิสิทธิ์คุณ ศิริโชคโสภาออกมาบอกว่าการใช้ใบสอดยี่สิบผ่อนผัน เพื่อไปเรียนต่อต่างประเทศ แทนใบสดสดเก้าอย่างเดิมนะครับซึ่งผมมองว่าเรื่องนี้ การอ้างลักษณะอย่างนี้มันก็อ้างได้ แต่วันนี้ข้อเท็จจริงเมื่อมี หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างกระทรวงกลาโหมเนี่ยตรวจสอบและผลออกมาเนี่ย ผมมองว่าสิ่งที่คุณอภิสิทธิ์ให้นายสิริโชคโสภามาแถลง รวมทั้งมาชี้แจงนั้นก็ไม่ตรงประเด็น เป็นเรื่องของ เอ่อการดำเนินการว่าใช้ใบสดยี่สิบผ่อนผันเพื่อไปเรียนต่อต่างประเทศไอ้นั้นการเรียนต่อเนี่ยทุกคนผ่อนผันหมดนะแต่หลักฐานเนี่ยการผ่านการเกณฑ์ทหารต้องมี นะครับและที่สำคัญมันต้องตรงกับเอกสารของกระทรวงกลาโหมหรือต้นสังกัดเนี่ยเขามีปรากฏว่าวันนี้น่าจะไม่ตรง แล้วเป็นการลักษณะเหมือนจะ เป็นการ เลี่ยงในการตรวจสอบนะครับไปทำให้ประชาชนเนี่ยหลงประเด็นรวมทั้งเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยหลงประเด็นผมเชื่อว่าวันนี้กรณีที่นายสิริโชคชี้แจงก็ไม่มีความชัดเจนนะครับซึ่งอ้างว่าใช้สดเก้าหาย แล้วใช้สดยี่สิบแทนนั้นนะมันก็เป็นเรื่องที่นายสิริโชคก็จะอาจสามารถจะอ้างแทน นายอภิสิทธิ์ซึ่งเป็นเจ้านายได้นะครับซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคได้แต่ ในในข้อเท็จจริงเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ วันนี้เราไปดูในต้นขั้วนะครับผมขอให้ประชาชนเนี่ยรวมทั้งเจ้าที่ข้าการทหารเนี่ย รวมทั้งประชาชนผู้ชายไทยทั้งหลายที่ผ่านการเกณฑ์ทหารเนี่ยวันนี้ต้องเรียกร้องครับ ว่าผู้ชายไทยเนี่ยทุกคนเนี่ยต้องรับใช้ชาติ แต่ถ้าเกิดเป็นลักษณะที่มี การกล่าวหาว่าคนที่เป็นอดีตนายกรัฐมนตรีและปัจจุบันเป็นผู้นำฝ่ายค้านเนี่ย ถูกกล่าวหาว่าหนีทหาร แล้ววันนี้ไม่ตรวจสอบให้ชัดเจนเนี่ย มันก็จะมีปัญหาอีก เหมือนลักษณะที่นายอภิสิทธิ์เคยถูกตรวจสอบว่าเป็นอดีตนายกแต่ถือสองสัญชาติครับสุดท้ายก็เป็นเรื่องจริงครับ และวันนี้เมื่อถูกกล่าวหาอย่างนี้นะครับเราต้องมีการตรวจสอบให้ชัดเจน ไม่งั้นนะครับ ผมมองว่า ประชาชนรวมทั้งประเทศชาติก็เสียหายเรื่องนี้ไม่ใช่ประเด็นการเมืองนะครับไม่ใช่เรื่องยี่สิบปีแล้วมาเรื่องเก่ามาเล่าใหม่เหมือนที่คุณอภิสิทธิ์กำลังจะและสมาชิกกำลังจะบิดเบือนตรงนี้และพยายามกลบเกลื่อน เรื่องนี้เป็นการตรวจสอบ ถึง พฤติกรรมความเคลือบแคลงที่น่าสงสัยผมก็แปลกใจว่าคนในพรรคประชาธิปัตย์ไม่มีคนเก่ง หรือไม่มีคนโปร่งใสแล้วหรือครับ วันนี้ ต้องหาคนที่น่าจะมีจริยธรรมมีความ รู้ความสามารถโปร่งใสตรวจสอบได้นะครับมาเป็นผู้นำพรรค วันนี้คุณอภิสิทธิ์โดนมาตลอดครับ เรื่องสองสัญชาติที่ผ่านมาก็ถูกกล่าวหา ถูกกล่าวหาเรื่องหนีทหารอีกถูกกล่าวหาว่ามีการสั่งฆ่าประชาชนอีก นี่คือสิ่งที่ถูกกล่าวหาวันนี้ผมจึงมองว่าถึงเวลาแล้วที่ผู้ใหญ่ในพรรคประชาธิปัตย์รวมทั้งกรรมการบริหารต้องมีการพิจารณาและตรวจสอบเรื่องการ การที่ถูกคุณอภิสิทธิ์ถูกกล่าวหาว่าหนีทหารเนี่ยจริงหรือเปล่าเพราะเพราะวันนี้นะครับสังคมกำลัง พิสูจน์ข้อเท็จจริงว่าสิ่งที่ผู้นำฝ่ายค้านหรือหัวหน้าพรรคพรรค ปัจจุบันเนี่ยซึ่งเป็นคนตรวจสอบคนอื่นแล้ววันนี้ ตัวเองมีความโปร่งใสแล้วหรือยัง ถ้าไม่โปร่งใสตรวจสอบคนอื่นนะครับถือว่าน่าจะเป็นโมฆะบุรุษตรวจสอบไม่ได้อันนี้ต้องแสดงความชัดเจนนะครับซึ่งอันนี้ผมก็กับคณะทำงานต้องตรวจสอบต่อเพราะตรวจสอบมาตั้งแต่ปีห้าสอง เรื่องที่มาผ่านมาผมว่ารัฐบาลที่แล้วเนี่ยน่าจะมีการดองเอาไว้เลยเลยเกิดปัญหาพอรัฐบาลชุดนี้นะครับเขาโปร่งใสตรงไปตรงมามันจึงเห็นว่าน้ำลดตอผุด